สวัสดีครับ พบกับ lunnla Channel และนี่คือช่วง A Boy Cast Game นะ วันนี้ขอเปิดช่วงย่อยใหม่เป็นช่วงหยิบเกมเก่าเอามา cast แล้วกันนะครับ ก็ พอดีว่าอยากเล่น <laughs> ไม่มีอะไรนะครับ เจอเกมเก่าๆ ก็วันนี้จะเป็นเกมของเครื่อง Mega Drive นะครับ ที่เป็นอีกหนึ่งเกมที่ฮิตมากทีเดียวนะครับ เกมนี้ก็คือเกมที่มีชื่อว่า Shinobi ภาค 3 นะครับ เกมนี้เป็นเกมที่ผม ไม่เคยเล่นบนเครื่องไอ้นั่นบนเครื่อง Mega Drive จริงๆ เพราะว่ามันจะออกมาช่วงหลังๆ และช่วงหลังๆของ Mega Drive เนี่ยผมก็จะไปเล่นในส่วนของSuper Famicom มากกว่าจะไม่ได้มาเล่นในส่วนของ Mega Drive มากๆนะครับ เพราะตลับมันค่อนข้างแพง นะครับ Super ตอนนั้นมันมีแผ่นดิสอยู่นะครับ ก็วันนี้ก็จะมาเล่นให้ดูว่ามันเป็นเกมที่ สนุกสนานมากเลยทีเดียว ผมว่ามันสนุกที่สุดในบรรดาชิโนบิทั้งหมดนะครับ แล้วก็จะมีสูตร นะครับ มีสูตร ชูริเคนไม่จำกัดเดี๋ยวทำให้ดูนะครับ เข้าไปที่ Option นะครับ แล้วก็เลือกชูริเคนให้เป็น0นะครับ แล้วก็มาเปลี่ยนที่ BGM นะครับ BGM ก็คือ Sound Effect นะครับ ให้เป็น ชูริเคนนะครับ แล้วก็เลื่อนไฮไลท์ไปที่ชูริเคน แล้วชูริเคนมันก็จะเปลี่ยนเป็นเครื่องหมาย Infinity นะครับ ก็หมายถึงว่ามัน ไม่สิ้นสุดแล้ว ทีนี้เราก็สามารถที่จะปาทิ้งปาขว้างได้อย่างสบายนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเอาเมาส์ออกก่อน โอเคนะครับ เกมนี้มันมีจุดเด่นคือมันวิ่งได้ มันเป็นอะไรที่แบบ เฮ้ย ใช่อ่ะ <laughs> ไอ้ภาคแรกนี่แบบ <laughs> กว่า จะมายุระยาดเดินเอ่ยเอ่ยเอ่ยเฉยเอ่ยเฉยเอ่ยแฉะ วิ่งได้โจมตีได้หลายรูปแบบนะครับ มีทั้งชูริเคนทั้งดาบกระโดดเตะอะไรเนี่ย ไอ้ดาวกระจายที่ power up นี่พยายามเก็บไว้ให้ดี เพราะว่ามันจะ มีประโยชน์มากๆตอนสู้กับบอส มันจะทำให้เราประหยัดเวลามาก กด B ค้างจะเป็นการกั้นนะครับ เป็นการป้องกันการโจมตีได้ เรียกว่าแทบจะทุกรูปแบบเลยทีเดียว กระโดดหมุนตัวแล้วก็ โจมตีก็จะเป็นการขว้างดาวกระจาย โจมตีได้แทบทุกอย่างกระสุนปืนได้หมด เรียกได้ว่าถ้าเป็น power up นี่พลังโจมตีเพิ่มขึ้นประมาณ3เท่าได้ 2ทีเดี้ยงเลย ระวังด้วยบางกล่องมันก็จะมี กับระเบิดอยู่ เก็บซีซัวไม่ได้ต้องดู เทคนิคการกระโดด เอา กันทัน เกมสมัยก่อนสังเกตไหมครับ ส่วนใหญ่ศัตรูเนี่ยมันจะไม่ใช่มนุษย์นะครับ มันจะเป็นหุ่นยนต์ มันจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้เด็กเวลาเล่นเนี่ยรู้สึกว่ามันไม่ได้รุนแรงนะ เราไม่ได้กำลังสู้อยู่กับคนจริง เป็นสัตว์ประหลาดมั่งเป็นหุ่นยนต์มั่งอะไรอย่างเงี้ย เกมเดี๋ยวนี้โอ้โหฆ่ากันเลือดสาด แต่ก็ว่าไม่ได้นะ มันก็ขึ้นอยู่กับยุคสมัยนะครับ ก็ เกมเขาก็จะมีเรทของเขาอยู่ เราก็ต้อง ดูดีๆว่าเกมนี้เหมาะกับเรทไหนเรทไหนนะครับ ให้ เวลาเลือกเกมให้เด็กเล่นก็ต้องดูเรทด้วย นะครับ บอสนี่ถ้ามีชูริเคน power เนี่ยจะ สู้ง่ายมากนะครับ แต่ถ้าไม่มีเนี่ยเจ็บนาทีได้ต้องวิ่งโดดไปโดดมาอย่างนี้ ต้องระวังเพราะมันจะมีกับดักด้วย ยิงชูริเคนได้อย่างสบายอารมณ์ อันนี้เรากำลังบุกเข้าไปในฐานของศัตรู เราก็ยังพยายามเก็บไอเทมอยู่ เฮ้ยโชว์ มาแล้วบอส อ๋อมีชูริเคนพาวเวอร์นี่อะไรครับง่ายมาก อุ้ย อ๋อไม่หาย โอ้โดนจนได้ จำได้ช่วงแรกที่เล่นฉากเนี่ยตายบ่อยมาก นี่ผมไม่ได้เล่นเกมนี้มาหลายปีแล้วนะก็มาแคสนี่ก็มาเล่นใหม่เหมือนกันจำไม่ได้บอกตรงว่าจะจำอะไรไม่ค่อยได้ โอ้คันหัว เฮ้ย ขึ้นไงวะ โอ้โห ลืม อืม อื้อหือ อื้อหือ โอ้ย ลืม อื้อหือ ทำไมโจมตีไม่ค่อยโดนเลยวะ อืม มันสปีด มีทำให้เราไอ้นี่ด้วยนะ อื้อหือ โอ้โห แหม่พอ